โอ้แม่เจ้า อุ้มลักขณานุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วอวดบั้นท้ายสุดแซ่บไอจีแทบเดือด เรียกว่าแซ่บไม่มีแผ่วจริงๆสำหรับนักแสดงสาวอุ้มลักขณาอมิตรสูญแม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วก็ตามนะคะ แต่หุ่นยังแซ่บไม่มีแผ่ว แถมนับวันดีกรีความร้อนแรงยิ่งเพิ่มความแซ่บซีดพริก100 เม็ด โดยล่าสุดสาวอุ้มได้โพสต์รูปตัวเองใส่บิกินี่ตัวจิ๋วสุดเซ็กซี่ พร้อมกับท่าโพสแซบชวนสยิว ด้วยการอวดบั้นท้ายแบบกลมกลึงสุดเด้ง กับสรีระที่เป๊ะปังทุกสัดส่วน จนแฟนๆต้องร้องว่า ว้าว งานนี้ทำให้เพื่อนๆในวงการรวมไปถึงแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวในความแซบนี้ของแม่แบบรัวเลยจ้า